เขาจะพูดเร็วกว่า
อ๋อ แบบว่าอัน ข้อยฮักเจ้าเด้อนี่เขาจะว่าจั่งใดซะ
ก็พูดว่า เปิ้นฮักตั๋วนะ
อ๋อ เปิ้นก็ฮักตั๋วคือกัน สบายดีเบิ่ง
สบายดี
เกิดวันเนาะ
มาพบกับ
เฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดหยังนี่
อัน <laughs> วันนี้อันนั้นเก็บข้าวโพดจากสวนพี่น้องงามงามข้าวโพดข่อยปลูกที่เมืองข่อยเอง
ปลูกเอง งามงามเบิ่งมันว่า
<laughs>
พุ่นนะ เบิ่งค่ะ
เป็นในดีเป็นหมากดี มีหมากมีในทุกเม็ด
เออ <laughs> ข้อยก็งงแล้วไปกบโบดแบบใหม่แล้วนี่ พี่น้องเอ้ย
ข้าวโพด อันน่ะ FC ฝั่งไทยฝากมาให้ว่าซุกกันนี้แต่พูด
บ่
ข่อยก็เอาแนวไว้แล้วก็ปลูกหนาพ้นหนาพ้นแห้งขี้ลายกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย เหลือซ้ำ
ว่าบ่เคยเห็นหมากกะโพดแนวนี้
ตะกี้ยังงามกว่านี้ตอนผูกหนาแรงค่ะ
ในหูมันเป็นแนวนี้บ่หมากกะโพด
มันเป็นหมากสีแนวนี้แหละ แต่มันเป็นหมากง่ายงาม ตัวนี้สีขาวตัวนี้
บ่เคยเห็นเนาะ เออตัวนี้คือหมากกะโพดแน่
เออ มันก็เป็นสีขาว ถ้าที่หมากมันเป็นสีนี้
เขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยค่ะ
เออ เด้
บ่แม่ อันนี้มันกลายพันธุ์นะนี่ แม่นเหรอ
<laughs> ก็มันติดเชื้อวะ
เออ
เออมันก็โพดกลายพันธุ์นี่เนาะ
คุณน่ะ
เอ้ามันก็เป็นใบจะสีค่ะ
มันจอก
อ๋อ
มันคือสอดทั้งที่มันเป็นแนวแบบนี้ค่ะ
แม่นบ่
เออย่างง
ตัวนี้มันคือ
คอยฮักกันสังเกตได้นี่
ธรรมดาเลยตัวนี้
คอยฮักกับหูได้นี่ เออ เออ แปลกเนาะ
มันจอก
<laughs>
อะไร
ขาว
เออนะแต่มันเป็นแนวเดียวกันเนาะแม่เนาะ
เนี่ยโอ้มันมาพี่เบิ้ง จะว่าจะเสียย่างออกไปเนาะ สบายดีพี่น้องแม
อร่อย่ สบายดีเนี่ยลูก
อ่าสบายด
สบายีดี
สบายดีแน่ลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยมันไปเบิ่งอยู่บ่ได้
ลูกครึ่งไทยลาวแล้วนี่
อะไร นะ
<laughs> สายป่าน
นางหักแต่ว่ารักทำไม
อันนี้ลุกขึ้นลุกขึ้น
สายป่านนี่มี
แต่
ลุกลุก
ปานนะพี่น้องมีปานไหนจะซื้อปาน
ยังเนาะ เออ
ลุกขึ้นลุกขึ้นอ่ะลุก
มึงเนี่ย ผมในป่าน
สบายดี
สวัสดีสวัสดีจ้า
เออ
อ๋อ
ห้ามทำแบบนี้นะคะ
เออสบายดี
เออ
จนผูกจงมาเดาว่าตันก็อะไร
มันโตอ้วนเนาะ บัดออกมาทำอีทันบู้บ่เป็นตะเบิ่งแกเหี่ยวก็เพราะเหี่ยวเนาะ
เออ
ถึงเหี่ยวถึงดำ
อืม
เนาะ
มันใหญ่มากคือเป็นตาหักว่าอีปานนี่
เออ
ละ
เป็นตาหักไปเฮาอีเด้
เป็นตาเพกอ่ะเนาะ เนาะยิ้มมึง
FC สิหักอยู่บ่ FC ถ้าหักถ้าห้องไปกดไลค์ติดไปกดติดตามกดไลค์
ไปกด
<laughs> สายป่านแน่เด้อ
ไปติดตามอยู่สองเอื้อยเพิ่นเด้อแม่สายป่านเนาะซื้อสอง
ก็ แม่สายป่านเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เลี้ยงถูก คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
กดไลค์คอมเมนต์ แม่เดียงเดียวแล้วเนี่ย
งา จ้ะ
สวัสดีค่ะแม่ลูก
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง โปรเจกต์ <laughs> โปรเจกต์ความว่า แพะเนาะแพะเก็บของหรือว่าก็เป็นหม่องนางเด่นแล้วก็เป็นหม่องเก็บของ พอแล้วเปิดเพลงเนาะ อย่าไปปิดเพลงก่อนนี่ ทุกคนมาดูนี่ ตอนนี้บ่ทันได้มุงเด้ออันนี้เป็นแพยางซื่อๆ พอบ่ได้ปะ จะให้พอมุงอัน หญ้าเนาะ เอาหญ้ามามุง เอามันจัง บ่ฮ้อน แต่ก็มันได้บรรยากาศนะแบบ มุงหญ้าอะไรก็มันก็มีทุ่งนาสีเขียวเนาะใบชมวิวทิวทัศน์ ตอนแรกอีพ่อเนาะอัน เอาไม้ไผ่เนาะ เอาใบไผ่เห็ดทำอิฐแล้วก็เราก็มาเปลี่ยนซะ เอาเสาไม้แข็งๆมานี่พี่น้อง มันจังแหน่นเนาะ นี่ ทุกคนเอ้ย ตอนนี้ปูแล้วแหละเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวให้มีแต่อีพอเราเห็ดค้ามันใหม่ มี FC เพิ่นว่าเอามาใส่ ทางกลางอีกเนาะพุย แต่ว่าซ้ำนี้มันก็พอแล้วมั้ง
แม่นแหละ
พุยมันก็แพงเถอะพี่น้องเอ้ย เบิดเท่าไหร่วะซื้อพุย
ล้านสี่ร้อยหนึ่ง200,000เลย
หน่วยหนึ่ง200,000 กีบพี่น้องเอ้ย รวมเบิดกะล้านสี่หกหน่วย มันก็แพงอยู่แต่ว่าก็ลองเฮ็ดเบิ่งซ้ำนี่ก่อนเนาะ
บ่นั่นจะเอาพูดมันใส่ไหมอีกมันบอก
เห็นบ่พี่น้อง
พูดมันเชิญไปกลาง
เป็นหม่องชมวิวทิวทัศน์เบิ่นั่นกันเป็นหม่องกินข้าวกินน้ำก็ได้พี่น้องหรือว่าแขกคนมา เพื่อนเนาะนี่ก็มานั่งชมวิวอยู่นี่ เป็นหม่องพักผ่อน ก็สิมุงหญ้าเพราะว่ามุงหญ้ามันจะเย็นแน่เนาะ ถ้ามุงสังกะสีมันสิร้อนอายร้อนมันสิมีอายร้อน ก็เลยอยากมุงหญ้าเอา นี่ งามบ่พี่น้องเอ้ย หม่องนั่งเด่น หม่องรับแขกเนาะ <coughs> เบ้ากับเสียง โอ้ยเป็นบัดพี่น้องเลย เนาะไทยป่าเนาะ ยิ้มแน่ จักเอ้ย วันนี้ค่ะ พิเศษในน้อยหนึ่งพี่น้องมาหน่อยว่าชื่ออัน โทเด่นกับสาวไทยบ้างก่อนนะ โอ้โห ทุกคน วิวโคตรสวยวันนี้ วิวงามอีดี ว้าว เดี๋ยวสิมาหลักโทรหาผู้สาวกันเนาะ ว่าโทรอยู่นั่นเอื่อยแล้วอยู่เดี๋ยวสิเขินเนาะ โทรว่ากันสองคนเนาะ สิเป็นจังไดพี่น้องเอ้ยคลิปแรกเด้อสิลองโทรเด่นนำผู้สาวไทยเนาะลองเบิ่ง เฮ้ยตื่นเต้นเด้ ไปพี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อ ตอนนี้ก็คือนั่งโทรเนาะเดี๋ยวปานสิยืมกล่องเอื่อยเนาะมาถ่ายเบิ่งตอนคุยกันเนาะ นี่บรรยากาศสวยมาก ฮัลโหล
ฮัลโหล
ใครเนี่ย
เราเอง
<laughs> ทำอะไรอยู่
นั่งเล่นเนี่ย
เขาทำคลิปนะเนี่ย
วะ
ใช่ เดี๋ยวจะมาถาม เธอว่าอยู่ ว่าชื่ออะไร อยู่จังหวัดไหนประมาณนี้แหละ ให้เธอ
โอเค
แนะนำตัวเอง คอยต้องเว้าลาวติเนาะ <laughs> ไปเพ้อเว้าไทยเลยเอ้า เดี๋ยวจะถามชื่อจะเด้อ
โอเค
ชื่อหยังนี่ <laughs>
ชื่อแบมค่ะ
อ๋อชื่อแบม ชื่อแบมอายุเท่าไหร่
อายุ18ปีจ้า
อายุ18 ปีเนาะ อยู่จังหวัดไหน
อยู่จังหวัดแพร่ค่ะ
อ๋อ อยู่จังหวัดแพร่ แพร่หรือแพร่ <laughs> อยู่จังหวัดแพร่เนาะพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
<laughs> เขินเด้ จักสิเว้าหยัง ตอนนี้ ยังเรียนอยู่เปล่า
เรียนอยู่
เรียนอะไร เรียน
อาชีวะค่ะ
อ๋อ เรียนอาชีวะ มัก อันบ่าวลาวอยู่บ่
มักอยู่
อ๋อมักอยู่ <laughs> บ่เขินเด้จักสิเว้าหยัง ถามข้อยแหน่แม่
<laughs>
<laughs>
เธออายุเท่าไหร่เหรอ
อ๋อ ข้อยอายุ 19 ปี จักถึงจะบ่19วะ ถึงแล้วมั้ง เออเจ้าเว้าอีสานบ่ได้บ่
พูดไม่เป็น
อืม คนจังหวัด แพร่นี่เขาเจ้าเว้าอีสานบ่เป็นเนาะ เว้าเป็นแต่ อันทางใต้บ่ ภาษาใต้
ภาษาใต้ก็พูดไม่เป็น
<laughs> เดี๋ยวหาแนวถามก่อนบัดหนึ่ง เขินเฮ้ย
เขินไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย
ว่ะ เขาก็เหมือนกันคลิปแรกนี่แหละ ก็เลยจะลองทำดู
อะไร
เปิดกล้องดู <laughs> บ่เคยโทรกันแบบเปิดกล้องจักเทื่อเลย
<laughs>
ครั้งแรกนะนี่พี่น้อง
เปิดแล้วนะ
ไปเลย <laughs> เอ้ย สบายดี
สบายดี
เห็นว่าท้องหน้า <laughs> อ๋อ ตอนนี้คือเพิ่นกำลังมาแต่เรียนเนาะ ก็เลยใส่ชุดนักเรียนพี่น้อง เขินเลย <laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ยสาวไทย สวยบ่ <laughs> เออ เดี๋ยวสิให้เธอสอนอัน คนทางเหนือหั้นนะเขาเจ้าเว้าแนวใด
โอเค
เดี๋ยว ภาษาเหนือเด้อคำว่า กินข้าว มาเด้อกินข้าวเขาเอิ้นแนวใด มาเด้อกินข้าว
มากินข้าวโต๊ยกัน
ว่า มากินข้าว โตย
โต๊ยกัน
มาเด้อ มากินข้าวโตยกันเด้อ ประมาณนี้บ่ <laughs>
ประมาณนี้
เอ้า คิดฮอดเจ้าเด้
ห่อเนาะ
อืม
กึดเติงหาเด้อ
อ๋อ เป็นภาษา คนทางเหนือเนาะ เว้าคือกันกับเชียงรายเชียงใหม่นี่บ่ ภาษาเธอฮะ
ใช่ แต่ของเขาจะพูดเร็วกว่า
คิดถึงเด้อ อ๋อ แบบว่าอัน ข่อยฮักเจ้าเด้อนี่เขาจะว่าจั่งใดซะ
ก็พูดว่าเปิ้นฮักตัวนะ
อ๋อ เปิ้นก็ฮักตัวคือกัน <laughs> อ๋อ มานี่ อ๋อเสียง เธอบ้านเธอเฮ็ดนาอยู่บ่
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอยู่
เฮ็ดบ่
เฮ็ด
เอ้า ดำนาเป็นอยู่บ่นี่
นิดนึง
อ่ะ คนไทยเขาเจ้าเฮ็ดนาเฉยเนาะ อยู่จังหวัดแพร่ มีแล้วบ่คนไถนาซอยฮะ
<laughs> ก็หอมนี่ไง
อ๋อ บ่สนใจบ่าวนะบ่าวลาวไปไถซอยบ่ <laughs>
สนใจอยู่
เออ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
สาว
นี่พี่สาว มีแฟนเป็นคนไทยอยู่
เหรอ
เออ น้องชายก็สิเอาแฟนคนไทยเลย <laughs> ตอนนี้กำลังเก็บผักอยู
เก็บผัก
่
ไปเฮ็ดเพอเคยกินบ่เพอหูจักบ่
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
บ่หูจัก
เผลอกับประมาณว่าก๋วยเตี๋ยวล่ะมั้ง
เพอก็คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวน่ะ
อ๋อ
คล้ายๆก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ทางฝั่งลาวสิเอิ้นเพอ ทางไทยสิเอิ้นก๋วยเตี๋ยว
<laughs>
แต่หั้นก็บ่คือกัน
นี่ ดูบรรยากาศนะ
บรรยากาศดีมากเลย
บ้านเธอมีไหมแบบนี้
ก็มีแต่ต้องขี่รถไปดูเอาแถวแถวบ้านไม่ค่อยมีครับ
อ๋อ นึกว่า แล้วนาเธออ่ะอยู่ใกล้บ้านไหม
ไม่อยู่คนละที่กับบ้านเลย
อืม ส่วนมาก คนแถวนั้นน่าจะจ้างรถไถใช่ปะไม่ได้ไถเองใช่ไหม
ใช่ ใช่
นั่นแหละ อย่างนี้ต้องเอาเขยลาวแล้วไปไถนา
ก็ ก็หาช่วยอยู่ไง
<laughs> ฮะ
ก็หาคนช่วยมาไถนาอยู่
อืม เคยไปไทยครั้งหนึ่งไป
อิหยังนี่ค่ะ
ปากเกร็ด ใกล้กันไหม อยู่ปากเกร็ดนะ
ไม่ใกล้เลย
อ๋อ เคยไปครั้งหนึ่งอ่ะไปตอน โควิดยังไม่ระบาดอ่ะ เข้าเซเว่นไม่เป็น <laughs> จริงๆ
ที่ลาวไม่มีเซเว่นเหรอ
ไม่มี เขาไปตอนนั้นน่ะเขาไม่เคยเข้าในเมืองไงเป็นเด็กบ้านนอก พี่ชายพาไปแล้วก็พี่สาว พาไปเข้าเซเว่น <laughs> แล้วก็ไป เที่ยวห้างเที่ยวอะไรนี่แหละ
อ๋อ
ครั้งหนึ่งในชีวิตเคยไปไทย นี่ คุณแม่มาแล้ว
อาบน้ำให้สายป่าน
<laughs> แม่
<laughs> สบายดี โอ้ค่ะเอามือสายป่านสบายดี
สวัสดีค่ะแล้ว นี่แหละคุณแม่
<laughs> สาวงาม
สาวฝั่งไทยเลยนี่
<chuckles> ว่าเอ้ยน่าฮัก <chuckles>
<laughs> มักอยู่บ่ลูกไผ่ ฝั่งไทยหาแม่
<laughs> มักเด้เฮ้ยคันเพิ่นสิมักก็มักอยู่บ่ <laughs>
<laughs>
บ่มีเงินแต่งได้แหละ
นี่ดานเนาะ
<laughs> บ่มีเงินแต่งหลายได้ผ้ารองแพงบ่
สาวฝั่
<laughs>
งไทยคาลองแพ้อีแม่แล้ววะแม่นบ่
ค่าดองแพง ไม่แพง
บ่แพงบ่ <laughs>
<laughs>
โอ๊ยแซ่บๆ
เป็นจะได้พี่น้อง ครั้งแรกเนาะ ที่คุยกับสาวไทยนี่แหละคลิปแรก
กินข้าวพี่น้อง
ไปย้ายทำมากกับอันเป็นกำลังใจให้บ่าวหน่อยในเด้อกดไต่
ถ้ามักก็กดไลค์คอมเมนต์มาหลายๆเด้อพี่น้อง
คอมเมนต์มาเลยพี่น้องเด้อตาหักเนาะสาวทางไทยเนาะ
ถ้าหาก
เขาเจ้าวัดเดียวนกงามเป็นงาม
เข้าหนาแบบเป็นผู้ใหญ่แล้วนอกจากควบแหละ น้อยๆยังกอกๆแกกๆ
เขาว่าอยู่ เขาจะ18 ปีแบบเป็นผู้ใหญ่รู้จักขวเนาะ เบิ่งหนังคือเก่าพี่น้อง
ทางไทย ทางไทยเพิ่นแฮ่งจักควบแล้วเว้าม่วน
นี่อีแม่ คือข่อยอันเป็นเนาะ คุยกับผู้ใหญ่เนาะประมาณนี้
เว้าเป็นเว้าเก่ง
นี่แหละพี่น้องกินข้าวแรกเด้อ
กินข้าวก็เพ้อพี่น้อง
มื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวประมาณเพอนี่แหละ เดี๋ยวเฮ็ด พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิมีส่ำนี้แหละ ฝากพี่น้องกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่อยเด้อกดติดตามเนาะแล้วก็ เป็นกำลังใจด้วยการบ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ เด้อพี่น้องโอเคบ๊ายบาย